อ่ะดูตั้งแต่เราเปิดตัวกับพ่อกับแม่ดูแบบแฟนคลับกันเราจะ
คะ
ไปได้สวยเลยสำหรับแฟนคลับของกัน
อ๋อค่ะก็ มัน ฉันว่ามันเป็นเรื่องของเวลาค่ะที่เหมือนกับว่าเขาค่อยๆเปิดใจยอมรับเราไปเรื่อยๆอะค่ะคือช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมีที่แบบว่าพอมีข่าวออกมาเนี่ยคือฉันว่าแฟนคลับทุกคนแหละค่ะคงจะแบบว่าคอยดูว่าเอ้ยเขามีข่าวกับใครอะไรยังไงแล้วเขาเป็นคนยังไงแต่ว่าพอเราแบบ ทำตัวเองแบบว่าค่อยๆดูว่าเราระวังตัวแล้วก็เราทำตัวดีอะค่ะก็ฉันว่าเขาก็คงจะค่อยๆเปิดใจยอมรับไปเรื่อยๆค่ะ
เหมือนได้เรียนรู้กันด้วยอย่างนี้หรือเปล่าค่ะเหมือนต่างคนได้เรียนรู้กันด้วยแฟนคลับก็ได้เรียนรู้เราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆของเราตั้งแต่แรกแล้วอยู่แล้วอะค่ะว่า เราก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้คุยกัน คือเราบอกว่าเราคุยกันตั้งแต่แรก แต่ว่าบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า คือเราไม่ได้เร่งรีบไปถึงว่าความสัมพันธ์เราจะต้องแบบไปถึงขั้นนู้นขั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเราต้องทำตัวดีขึ้นเรื่อยๆไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะก็ยังเป็นตัวเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ฉัดก็ว่าฉัดไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าเป็นตัวฉัดอย่างแบบสม่ำเสมอตั้งแต่ต้น
จริงๆก่อนหน้านี้ที่ยังไม่พร้อมเปิดตัวเพราะส่วนหนึ่งกลัวแฟนคลับกันก็จะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไม่นะจริงๆคือ ฉัดว่าเรื่องเปิดตัวหรืออะไรเงี้ยฉัดว่าจริงๆมันมาจากข่าวมากกว่าที่แบบคือจริงๆอ่ะฉัดกับเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าคืออยู่ดีมีข่าวออกมาจากยังไงก็ไม่รู้อะค่ะจนแบบว่ากลายมาเป็นข่าวกันจน ทำให้แบบต่างฝ่ายอาจจะแบบว่าเฮ้ยตกใจว่ามีข่าวมาได้ยังไงแล้วก็ทางแฟนคลับเขาก็อาจจะแบบตกใจเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเขา เหมือนกับว่ามีข่าวเรื่องงานเพลงงานนู้นงานนี้อะไรเงี้ยแต่พอมีข่าวผู้หญิงเนี่ยคือเขาก็เลยอาจจะแบบว่าต้องแบบว่าดูต้องสกรีนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้แฟนคลับกันก็กลายมาเป็นแฟนคลับเราแล้วด้วยเหมือนกัน ส่วน
โอ้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าเขาก็เรียกว่าเข้าใจมากขึ้นนะคะก็แบบยอมรับแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าแบบเราก็เหมือนกับค่อยๆคุยกันค่อยๆให้กำลังใจกันแล้วก็ไม่ได้ทำให้แบบต่างฝ่ายเสียหายอะไรอย่างงี้มากกว่า
เหมือนกับว่าก็ดีใจที่เขาเอ็นดูเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจเพราะว่ายอมรับว่าตอนแรกๆเนี่ยคือ
เครียดนิดนึง
ใช่มีเกรงบ้างแล้วก็แบบเวลาที่แบบว่าคือนานๆทีเราจะไปงานเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานมันอยู่คนละสายกันแล้วพอไปเจอกันแล้วก็เหมือนกับว่า คือเวลาเขาไปไหนแฟนคลับเขาจะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ช่วงแรกๆเราก็จะมีเกรงบ้างว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยมันคลายขึ้นเราก็สบายใจขึ้นที่จะแบบ เออ เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ มันรู้สึกว่าใช
ก็ยิ้มก็ทักทาย่เขา
รู้สึกโล่งขึ้นนะคะ
ตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยังคะ
ค่ะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
อืม
เป็นเพื่อนสนิท
ที่สุด
ที่สุด
ก็สนิทค่ะก็สนิท
คุยอยู่คนเดียวด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะฉัตร
ค่ะ คุยอยู่คนเดียวไหมก็คุยคนเดียวค่ะ
แล้วถามถึงเรื่องที่บ้านบ้างคุณพ่อคุณแม่เราว่าไงบ้างพอมีข่าวกับกันแบบ
ค่ะ จริงๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่เขาก็รู้จักตัวเขาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้ว่าคุยกันมาแต่ว่าพอมีข่าวเนี่ยเขาก็อาจจะกังวลว่าเราจะแบบว่าเจอ feedback อะไรกลับมามากกว่าตั้งแต่ช่วงแรกคือช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะแรงกว่านี้อะไร อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลัวว่าเฮ้ยเราจะรู้สึกยังไงเราใช่เราจะเสียหายอะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่าพอตอนนี้เขาก็โอเคขึ้นค่ะคือคุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบ เหมือนกับว่าโล่งขึ้นเหมือนกันสบายใจขึ้นเหมือนกันเรายิ่งคุณพ่อฉันเนี่ยยิ่งไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่าส่วนมากคือแบบฉัตรไปงานกับคุณแม่ตลอด
ค่ะ
คือท่านก็จะ เรียกว่าซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากกว่า
การมีโอกาสได้เจอคุณพ่อคุณแม่เราหรือยัง
ก็ส่วนมากเจอตามงานมากกว่าค่ะไม่ค่อยได้แบบว่าเจอกันนอกรอบเพราะว่าที่ล่าสุดเจอจริงๆเนี่ยคือรับปริญญา เพราะว่าตัวฉันกับเขาเนี่ยยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ
แล้วอย่างคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งกันเองเรามีโอกาสได้เข้าไปเจอท่านบ้างไหมคะ
เคยได้
ก็เจอวันคอนเสิร์ตค่ะแต่ว่าไปแค่สวัสดีผู้ใหญ่ไปสวัสดีท่านเฉยๆเพราะว่าเขาก็ยุ่งยุ่งกันอยู่เราก็เลยแบบไม่อยากรบกวนก็สวัสดีว่าเรามาดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านว่าไงบ้างไม่ได้คุยอะไร
ค่ะ
ไม่ได้คุยอะไรกันอีกไหมคะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะค่ะคือเขาแบบว่ายุ่งยุ่งคุยกับผู้ใหญ่กันอยู่แต่ว่า ถามว่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกสนุกดีเขาร้องเพลงเพราะค่ะ
กันไม่ได้มีมาเล่าให้เราฟังหรือเปล่าว่าพ่อกับแม่ว่าไงบ้างว่าถึงละเจอเราแล้ว
ยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยค่ะ
แล้วเราไปให้กำลังใจเขาเขาว่าไงบ้างคะการได้คุย
ค่ะ อือฮึ ก็ เขาก็ขอบคุณค่ะก็ดีใจที่เรามาให้กำลังใจเพราะว่าตอนแรกคือมันเหมือนกับว่าฉันจะมีงานช่วงนั้นด้วยก็เลยแบบ แต่ว่าก็ขอบัตรเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ไม่ชัวร์
ใช่ไม่ชัวร์แล้วก็ พอวันใกล้ๆเนี่ยคือวันพรุ่งนี้เราจะไปดูเนี่ยเราก็บอกเราไปดูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรื่องบัตรเนี่ยบัตรตอนแรกมันยังไม่ลงตัวด้วยซ้ำค่ะแล้วก็เคลียร์จริงๆคือวันก่อนที่จะไปจริงๆก็เลยแบบโอเค เราไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไปเห็นเขาเต้นเกาหลีแล้วเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ เต้นเกาหลี <laughs> ก็ เรียกว่าเขามีพัฒนาการทุกด้านที่แบบว่าเก่งขึ้นนะคะคือจริงๆฉันว่าเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรอยู่แล้วก็เลยแบบ พอรู้ว่า เขาทำได้อะไรเงี้ยก็ดีใจด้วยค่ะก็เก่งขึ้นแต่ว่าฉันว่าจริงๆคอนเสิร์ตอันเนี้ยมันก็เป็นตัวตนของเขานะ อ่าฮะเพราะว่าคืออาจจะคนภายนอกเนี่ยอาจจะเห็นเขาแบบว่าดูนิ่งๆเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ฉันว่าถ้าได้มาดูคอนเสิร์ตอันเนี้ยจะรู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนแบบเนี้ย
คอนเสิร์ตน่ารักไหมคะน้องสาว
ฮะ
คอนเสิร์ตน่ารักไหมคะ
ก็น่ารักดีค่ะก็จะแบบว่ามันเหมือนกับว่าบอกความเป็นตัวเขาได้มากกว่าครั้งก่อน
เห็นว่าเราติดหนึ่งในแบบติดใน1 ใน 10สาวหน้าใสที่นิตยสารโหวตให้จากหนุ่มๆเออ
เออหนุ่มๆโหวตให้ไป 12สาวหน้าใสอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เออรู้สึกยังไงบ้าง
เออเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ขอบคุณแล้วกันค่ะก็จะพยายามดูแลให้หน้าใสต่อไป
เออ
เออ
ค่ะ
แล้ว
แบบหนุ่มๆโหวตอย่างนี้เป็นคล้ายๆว่าหนุ่มๆเขาก็ชื่นชอบเราอะไรอย่างนี้เกรงบ้างไหมเพราะว่าการเขาจะห่วงเราหรือเปล่า
อือหือ อ๋อไม่หรอกค่ะมันก็เป็นผลโหวตเนาะแล้วก็เรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะ
อืมแล้วพอเราไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยคือแบบกันเขามีห่วงมีห่วงเราบ้างไหมแบบเรา
อือฮึ
มีใครมอง
มอง
มีมุมนี้มั้งไหมคะ
อุ้ยไปไหนมาไหนด้วยกันเหรอ ไม่ได้ไปมันมานานมากค่ะใช่ค่ะ
อืม
ส่วนมากก็ คือเวลาไปข้างนอกเนี่ยแทบไม่ได้ไปด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเราไปงานหรือว่าเวลาแต่งตัวอะไรเงี้ยก็จะบอกให้ระวังตัวอะไรอย่างงี้มากกว่า safe
มีห่วงไหมอย่าแต่ง
มีเออ
อะไรอย่างนี้
เออ
เออ คือเรียกว่าดูแลมากกว่าค่ะอือหือว่าถ้าสมมติว่าเราใส่กระโปรงหรือใส่สั้นอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมี save นิดนึงนะเพราะเราเป็นผู้หญิง
สุขภาพล่ะคะเขาเป็นห่วงไหม
อือหือ โอ๊ย มีบ้างแต่ว่าฉันว่าฉันน่าจะห่วงเขามากกว่าเพราะว่าไม่ค่อยพักผ่อนแล้วก็แบบไม่ค่อยดูแลตัวเองค่ะอือหือ
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วพอเวลาแบบเราออกจากบ้านอย่างเงี้ยต้องส่งรูปให้สกรีนก่อนไหมถึงขนาดนั้นไหม
ค่ะ
ว่าชุดผ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ชุดผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มีบ้างค่ะ <laughs> ไม่ก็มีบ้าง
แสดงว่าเรา
อัปเดตกันเป็นวันๆ
แสดง
ค่ะ
ไปค่อนข้างที่จะให้ระวังตัว
ว่าเราเป็นคนขี้หึงนะ
ใช่ก็เคยมีแซวบ้างว่าเออเสื้อสมัยนี้มันหดหรือไงนะอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ช่วงนี้เขาฮิตใส่เสื้อครอปไง
เออเออ
เออ
แล้วเราทำตามไหมหรือ
เราว่ายัง
<laughs> ฮะ
ว่ายังไง
ไงเราก็
แล้วเรา
นายก็บอกว่า safe ไม่โป๊ <laughs> ค่ะ
เออ
แสดงส่วนตัวเราคิดว่าเขาเป็นคนขี้หึงไหม
เขาก็ ขี้ห่วงหรือว่าการขี้หึง
ก็มีอะค่ะอ่าฮะก็มีบ้าง
แต่เราก็ดีใจนะที่เขาหึงหวงเราใช่ไหม
โอ้โหจะให้ถึงขนาดนั้นเหรอก็เรียกว่าเป็นห่วงแล้วกันค่ะอือฮึ